สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมะคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชร หรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ ว่าเรารู้สึกผูกพันกับองค์พญานาคมาก แต่เรามีความรักในสายวงองค์พญานาค แต่ทำไมเราไม่ได้รับความสุขความเจริญ ในรูปแบบของสายพญานาคเหมือนกับคนอื่นเขา เสด็จพ่อองค์เพชรทรงตรัสสอนถึงเรื่องนี้ไว้ว่า เราอาจจะเคยเกิดเป็นพญานาคจึงทำให้ยังรู้สึกผูกพันอยู่ แต่เราอาจจะไม่เคยเกื้อกูล ไม่เคยสร้างคุณประโยชน์ไว้แก่วงวานพญานาค เราจึงไม่ได้รับประโยชน์ในชาตินี้จากวงวานพญานาค เช่นความสุขความเจริญทางโลกโลก ส่วนใหญ่แล้วสายพญานาคเขาจะเกื้อกูลกัน ถ้าเกิดเคยทำประโยชน์สร้างประโยชน์กันไว้ สร้างทานบารมีร่วมกันไว้ ก็จะนำทรัพย์สมบัติกลับมาให้ เมื่อครั้งมาเกิดเป็นมนุษย์ เขาจะพยายาม <coughs> มาช่วยเหลือในสิ่งต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องทรัพย์สินเงินทอง แต่ถ้าเกิดเราเรายังรู้สึกว่าผูกพันกับพญานาคอยู่ แต่เหตุใดเราไม่มีเหตุปัจจัยที่จะได้รับชื่อเสียงเงินทองแบบคนอื่นเขา เหมือนกับสายพญานาคทั่วไปที่เขาได้รับความเจริญจากพญานาค ก็เพราะว่าเราไม่เคยสร้าง ประโยชน์สร้างคุณงามความดีไว้กับวงวานพญานาค มันก็เป็นเรื่องง่ายๆแค่นี้แหละไม่ต้องสงสัยอะไรมากมาย แต่เราจะย้อนกลับไปแก้ไขอดีตก็ไม่ได้ หรือจะไปยิ่งให้ค่าให้ความสำคัญว่าเราเคยทำกรรมอะไรมา เพื่อแก้ไขสิ่งต่างๆ มันก็ไม่มีประโยชน์เท่ากับเราทำกรรมปัจจุบันให้มีกำลังทำกรรมปัจจุบันให้มีกำลังบุญมากๆ โดยเฉพาะการเจริญกรรมฐาน เราอาจจะพึ่งพาสายพญานาคให้สร้างความเจริญให้เราไม่ได้ แต่เราอาจจะพึ่งบุญจากกรรมฐาน ที่สร้างคุณประโยชน์ นำพาความสุขความเจริญมาให้แก่เราได้ ดังนั้นก็พยายามปล่อยวางความผูกพัน พยายามปล่อยวางความอยากว่าเราอยากได้ความสุขความเจริญจากพญานาค เราไม่จะไม่ต้องไม่จำเป็นที่จะต้องผูกเงื่อนไขไว้แบบนั้น เรามาสร้างคุณงามความดี เอาของใหม่เลย เอาของใหม่เนี่ยแหละเป็นบุญ พึ่งพาจิต พึ่งพาบุญกำลัง พึ่งพากำลังบุญของตนเอง ให้นำความสุขความเจริญมาให้ นำความปล่อยวาง นำความเจริญใจมาให้กับเรา ถ้าเกิดใจมันมีกำลังมีบุญแล้ว สิ่งต่างๆที่ดีก็ย่อมจะตามมาเอง เราพึ่งพาสิ่งนี้ต่อไป และบางทีบุญใหม่ของเราอาจจะเรียกพญานาค ที่เขารักในผู้ปฏิบัติธรรม มาดูแลมาช่วยเหลือเราเองก็ได้ อะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอน แต่ทำกรรมปัจจุบันให้ดีไว้เถอะ สิ่งดีๆจะตามมาแน่นอน จึงขอฝากคำสอนดีๆของเสด็จพ่อองค์เพชรไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ